สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาในด่านของ Kazuha นั่นเองเอฟเฟกต์วิ่งนะครับเรามาดูกันว่าวิธีผ่านด่านนี้เนี่ยมันผ่านยังไงนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับผมจะพาไปดูก่อนนะครับของที่ผมใช้นะครับในการผ่านก็คืออ่าพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ความชำนาญธาตุสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมแล้วก็อัตราคีเนี่ยสี่สิบห้านะครับความแรงคีหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม อาวุธเนี่ยผมใช้เป็นดาบเอ่อที่มาจาก quest ของ Kazuha นะครับซึ่งทุกคนใช้ดาบอะไรก็ได้นะครับผมผมว่าน่าจะผ่านกันหมดนะถ้า stat พอๆกันนะครับผม จากนั้นมาดูที่ Artifact นะครับ Artifact ผมใช้เป็นสี่ลมนะครับ กลุ่มดาวนะครับศูนย์ครับแล้วก็พรสวรรค์นะครับเป็นแปดเก้าเจ็ดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับเอ่อช่วงที่หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมให้เรามาที่ลูกกุญแจนี้นะครับแล้วก็ เอ่อข้างหน้าเนี่ยมันจะมีขีดๆอยู่เห็นไหม ให้เรากดเริ่มนะครับแล้วก็เดินไปที่ขีดนี้ครับกด E ค้างครับแล้วก็ทุ่มโจมตีลงมาแล้วเรากด ulti เลยครับ
風の行く先をもみちばや散らまく惜しみ。
จากนั้นนะครับเราก็รอมอนตายนะครับหรือว่าจะเข้าไปตีก็ได้นะแล้วก็เราดูตรงกลางตรงกลางหน่อยนะครับแล้วก็กด E ค้างครับแล้วก็ทุ่มโจมตีลงมา
風を知れ。
อันนี้เพื่อนๆตีได้นะที่ผมไม่ตีคือผมจะทำให้ดูเฉยๆว่าจริงๆเราเดินเลอะเออระเหยแบบเนี้ยมันก็ยังทันอยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอกคืออยากเท่เฉยๆครับ <laughs> อืมชิงเห็นนะอืมมาเรามาอยู่ที่ช่วงที่สองนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนหลายคนติดกันนะ ให้เรามายืนที่หินก้อนนี้นะครับทุกคน อ่าสำหรับคนที่ยังไม่มี ulti นะเรามายืนรอ ulti ได้นะจากนั้นเรากด tab ครับ tab E หนึ่งครั้งนะ
前。
โอเคหลังจากนั้นเรามาที่หินก้อนนี้ครับรอ skill E cooldown เสร็จนะครับ กด E ครั้งแล้วก็ทุ่มโจมตีลงมา
風の赴くままに。
แล้วก็ไปที่แท่นไฟอันนี้นะครับกด Q ครับ
風の
ulti ไปเลย
雲の行くごと。
โอเคเรียบร้อยอันนี้ก็ตามนี้เลยทุกคนแล้วก็เราบินขึ้นไปนะ จากนั้นเนี่ยพอใกล้ๆตรงนี้มันจะขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมให้เรากด E หนึ่งครั้งครับ โอเค
行こう。
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาถึงจุดที่หลายๆคนอาจจะติดกันคือตรงนี้นี่เองใบพัดหรรษา <laughs> เราจะผ่านมาได้ยังไงเรามาดูกันตรงนู้นเนี่ยมันจะมีเอ่อสลามน้ำนะครับเกิดขึ้นมาให้เราเดินเข้าไปชาร์จโจมตีแต่ว่าอย่าเข้าใกล้เกินไปนะครับทุกคน อ่าชาร์จโจมตีเลย แล้วเราก็มาอยู่ที่ใบพัดเหมือนเดิม รอให้มันตัวสายฟ้ามันเดินเข้ามานะแล้วเรากดแท็บ E ครับแล้วเราก็กระจายธาตุสายฟ้าไปตีตีไปเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราได้ buff แล้ว เห็นไหมมันขึ้นว่าศัตรูอ่อนแอลงแล้วนะครับแล้วก็ตีตีไปเลย
前。
ตีตีไปใช้สกิล skill อะไรก็ว่าไปทุกคน จากนั้นเนี่ยทางขวาของด่านนะครับ จำไว้นะทุกคนทางขวาของด่านนะเราเดินเข้ามาปุ๊บทางขวาใช่ไหมทางขวาเนี่ยมันจะมีสลามเกิดขึ้นมาสองตัวคือสายฟ้าและน้ำแข็งให้เราโฟกัสที่สายฟ้านะทุกคน เห็นไหม ตีดีดมันออกไปเหมือนเดิม ถ้าตัวเราติดธาตุเนี่ยให้มายืนที่โคมไฟ จากนั้นเรากลับมาที่พัดนี้นะครับ กระจายน้ำแข็งอย่างเดียวนะ อืม
もみちばを
ทีนี้เราก็ตีๆไปเลยทุกคนมัน
散らまく惜しみ。
easy แล้วตอนนี้ อ่า แล้วก็ trick trick ผมมี trick อย่างหนึ่งก็คือ พยายามให้ slime ทั้งสองตัวเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วเราจะได้กระจายธาตุทีเดียวนะทุกคนมันจะแรงกว่า
風よ。
เนี่ยมันจะกระจายสองธาตุเห็นไหม เนี่ยผมพยายามตีๆให้ดูนะว่า damage ประมาณนี้มันก็ผ่านนะทุกคน เรียบร้อย ลองมาทำตามกันดูทุกคน เท่านี้เราก็จะได้เอฟเฟกต์วิ่งของ Kazuha มาแล้วนั่นเองสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ